ในวันนี้ผมจะมาทำให้ปืนสกายิงหัวแรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยิงอัดตัวแรงขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยผมจะใช้ skill นะของตัววูฟล่าแล้วก็ skill ของเหยี่ยวนะผมวูฟล่าเนี่ยทำหน้าที่อะไรก็คือถ้าสมมติว่าเรามีดวงตาเนี่ยเยอะๆใช่ไหมจะสามารถแบบว่ายิงหัวแรงขึ้นได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังป้องกันหัวเราได้สูงสุดที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือแบบโดน damage ที่หัวเบาลงนั่นเองนะครับผมอ่าส่วนเหยี่ยวก็คือตรงตัวเลยยิงไกลแล้วก็ยิงแรงขึ้นหรือว่า damage ตกน้อยลงนั่นเองครับ โอ้โหไม่โดนเลยนะครับทุกคนอ่ะ อุ้ยโอ้โห มันมีเพื่อนมา ขอหลบก่อนละกันปึ๊บขึ้นมาที่สูงครับผม
เฮ้ยจะดาวนะขวามือ
ดาวจริงหรือเปล่าเลยเพื่อนไม่เห็นมันดาวเลยเพื่อน
ขวามือมีคนอาจจะดาว
ไม่เห็นมันจะดาวเลยเพื่อน
มา มาประชิดแล้วเพื่อนเนี่ย
เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
ได้ได้
อ่าทุกคนดูความแรงเห็นไหม
ได้ได้ได้น่าจะได้
มาเปล่า ศัตรูไม่มานะโอเคงั้นนั่งชุบ นั่งชุบชิวๆเลย
ขอบคุณนะ
วิ่งมาก็สามสองหนึ่งเลยอะทุกคนดูดิเข้าหัวไม่ละร้อยออกระยะนี้คือบอกเลยว่าแรงจัดนะครับผม แถมมันรัวกว่า เอ เค ด้วยนะประเด็นอะ โอเค ในตอนแรกเรายิงไม่โดนเพราะว่าเราไม่มีจับสามนะก็เลยอาจจะลากหัวยากนิดหน่อยนะฮะ โอเคตายไปหนึ่ง
เออมัวเอาเรื่องวะไอ้วะ
อะไรวะ เพื่อนว่าอะไรนะ ศัตรูอยู่ตรงนู้นนะเขาตัวหนึ่งเขาดูตรงบ้านสังกะสีแต่ว่าผมยังไม่ไปเอามันละกัน
มัวเอาเรื่องเลยอะ
เฮ้ยเพื่อนโซยของใจเลยเอาจับสามไปอยู่ในลูกสอง <laughs> โอ้โหขอย้ายแป๊บทั้งนั้นโอเค ไอ้ยังไงศัตรูอยู่นะศัตรู มีมงกุฎด้วยนะ ศัตรูมีมงกุฎด้วยนะครับ แสดงว่าไม่ธรรมดาตัวนี้ อาจจะเป็นตัวพิเศษใส่ไข่
โจโจ เขาบนเขาบนเขาบน
พบศัตรูแล้ว
บอกเลยว่าเข้าหัวแน่นๆ
ตั้งกับเขาพอดีเอ้า ลืม
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
นี่เป็นไงยิงหัวแรงขึ้นแถมยิงตัวก็ได้ด้วยถ้าแบบว่าใครอยากแบบอัดตัวแดงๆอะไรอย่างนี้ก็อัดตัวเหลืองๆดิอัดตัวคมๆก็สามารถเล่นได้นะเพราะว่าสกามันต้องการแค่เหยี่ยวกับวูฟล่าแค่นั้นเลยนะผมเพราะว่ามันไม่ต้องการทั้งของตัวพวกอ่าลอล่านะก็คือแบบปืนมันนิ่งมันไม่ต้องการลอล่าเข้ามาช่วยนะครับผมอ่าทำให้เราเนี่ยสามารถเอา
อยู่ใส่ว่าอยู่ฟังครั้งอ่ะ เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวไปนะ
skill ice wall เข้ามาได้นะเพราะว่ามันในเล็กมีประโยชน์มากเลยเพราะตั้ง ice wall ทีหนึ่งเลือดก็เด้งด้วยนะครับ
อยู่ข้างบนน่ะ
ทำให้เราเล่นได้ต่อเนื่องมากขึ้น
โอ้โหยิงมาแต่ใส่วุ้นเก็บเสียง
มีคนเก็บเสียงยิงเพื่อนเหรอ ตัวไหนมาเพื่อน
เนี่ยบนแท่นเนี่ย
อ๋อบนแท่นเหรอโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าจากด้านข้างนะครับผม เพื่อนบอกจากบนแท่นมีคนยิงเก็บเสียง อยู่ใส่เพื่อน อยู่หรือเปล่า อ่า อ๋อบนแท่นตรงนี้
นี่เลย เก็บแตกตัวกูนี่ ดาวแล้ว
อุ้ย ข้างบนก็มี ฝั่งซ้ายก็มี
ขวาดาวขวาดาว
แท่นไกลก็มี
เหลือเหลือเหลือใส่เหลือใส่มือเหลือใส่มือขวาดาวแล้วตอนถึง เฮ้ยมันชุบกันขบวนขวา
อ๋อขึ้นไปชุบกันเหรอได้เพื่อน
ไป
ได้เลยเพื่อน ได้มันหนึ่งเลยเพื่อน
เปิดถามตีนขึ้น
มันอยู่ทั้งเทิงนี่เหรอเพื่อนมันเป็นอะไรวะ อ๋อตรงนี้โอ้โหมองไม่เห็น โอ้โห ตัวนี้เข้าหัวแค่อะไรเนี่ยเข้าหัวสี่สิบ
เฮ้ยว่าแต่ไป
หมวกสามหรอหรือหมวกอะไรหรือว่าเข้าอะไรวะเมื่อกี้ทุกคนสี่สิบหรือร้อยสี่สิบมองไม่ทันนะครับตัวเลขเมื่อกี้
กินหนึ่งแล้ว
เออ
ซิวแล้ว
ชิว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 ที่เฮานะเพื่อน
บ่แบก
บ่แบกงานน้ำกันปานนี้เอิ้นว่าแบกที่จังแดเขาเรียกว่าเป็นทีมเวิร์ก <laughs> เดินแบบเป็นทีมเวิร์กเป็นไงทุกคนสกาเล่นสนุกนะผมมองว่าสกาเล่นสนุกมากนะครับอันนี้คือแค่เวลสองเลยนะผมยังไม่นับเป็นสาหรือว่ายังไม่ได้เบิกฟรีเพราะว่าเอาสำรองไว้เผื่อเราตุยไงลงมาแบบจะได้สามารถกดเบิกสกาได้นะครับ
หมู่คนดูจักหมื่น
หืมเบิ่งคนดูคนใด
ไอ้อ้วนไอ้ที่มีไอ้เนี้ยคนดูมันต้องกี่หมื่นนะ
หืม อ๋อต้องมีคนดูเป็นหมื่นเลยเหรอไม่ถึงหรอกเพื่อนเลยคนดูหลักร้อยเองเพื่อน
ถึงสองหมื่นสามหมื่นบ่
โอ้ยบ่ฮอดดอก เอาคนเบิ่งมาแต่คนเบิ่งห้าสิบคน
ประมาณสองสามหมื่นอะไอ้มันจังสิมีอันเนี่ย
<laughs> อ่า ตอนนั้นคนมันนั่งเก็บของอยู่
หรือหาหมื่นอัพผมบ่รู้เด้คนดู
นี่ทุกคนดู
จังสิมีอันเหลืองๆ
แรงไหม คือแบบเม็ดละร้อยกว่า
ผู้ติดตามยอดวิวคนดูครบหมดเลย
แรงจัด เออ
ไอ้ตัวมันจะมีตัววีเหลืองๆอยู่หน้า
แม่นแม่นแม่นไอ้ไอ้ไปพูดได้จังไดวะไอ้ก็ไม่ได้เป็น creator
มันมีบ่จักคนในเกม Free Fire เนี่ยที่มีอ่ะ
<laughs>
มีประมาณสิบคนนี่มั้ง
อื
ยี่สิบประมาณนี้
มเฮ้ยพี่เขารู้จริงเลยเนี่ยอันนี้พี่เขารู้จริงเลยเนี่ย อันนี้คือเขาตอบถูกหมดเลยคือแบบมียอดวิวสองถึงสามหมื่นวิวขึ้นไปนะผม
ที่มันสามารถมีอันเหลืองๆนี่ได้อะ
อ่าเดี๋ยวเรามาซื้อตาลาดีกว่า
เบอร์หนึ่งนายเป็นใครเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งนายเป็นไกลอ่า
เปิดไมค์ดิ
สวัสดีครับสุดหล่อ
ใครครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ย
<laughs>
เอา เอาเอาใหม่สิครับเสียงเอาใหม่ดิ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ไอ้นั่นไอ้นั่นนี่ไอ้นั่นไอ้อะไรวะ
อะไรหรอ
เล่นในคอมอ่ะ
ใครเหรอครับ
ใช่เนี่ยจำได้ฮะ
บ่บ่เป็นในคอมในคอมบ่พอโทรศัพท์
เดด เดดบูผมคือเดดบู
เออ ใครอ่ะ ไม่ใช่
อ้าวผมคือเดดบู ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่หรอ
ใช่ไม่ใช่
ใช่หรอ
ผมคือเดดบู
ไม่ใช่นะ
เตียดบูแม่นบ่แม่นไปเบิ่งดิได้
ครับ
ไม่ใช่
สตรี
แม่นครับ
หรอก
มอยู่เปล่า
เดดบูครับเดดบูครับ
โมเมนต์หรอกเบียดบูนะ
สตรี
เป็นอย่างคือ
ไอ้
มอยู่บ่ครับ
บ่แม่น
นี่ไอ้อะไรวะไอ้อะไรวะมันอืมมันเล่นในคอมอ่ะ
อะไร เล่นในคอมเดดบูครับเดดบู
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ่แม่นบ่
โอ้ยนู่น
เดดบูกันจังวะ
โมแมนโมแมนไอ้อะไรวะ เอ๊ะชื่ออะไรวะ
ซื้ออย่างสั่นเอา
อะไรวะ อะไรวะไอ้หำเลยอะ
ไอ้หำ
ชื่ออย่างวะไอ้จำไม่ได้วะ
ไอ้หำใส
ไอ้หำใหญ่
<laughs> โอ้อันนั้นกับแน่อยู่แล้วครับ
ไอไอ
คนอยู่ใส่ครับนี่
ไอ้นั่นนะ อะไรวะปากเก่งๆอะมันชื่ออะไรวะเดี๋ยวคิดก่อน
อยู่อยู่สูงสูงสุดเลย
ไอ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 ซียู
ฮะปากเก่งๆบ่เล่นบ่เก่งแต่ปากเก่งบ่
ซียูเปล่า เออ แมน
โอ้ห่วยคือว่าจังสั้นคือว่าเล่นบ่เก่งแล้วปากเก่ง
ซียูบ่
อ่าแม่นครับแม่นครับ
ซียูเห็นบ่
ซียูครับซียูครับผม
น่าเห็นไหม
สวัสดีครับ
ที่อยู่
โอ้จำได้
เจ้าคือว่าจังสั้นเจ้าคือว่าคอยเล่นบ่เก่งห่วย
เออเจ็บ
เสียใจ
<laughs>
บ่เล่นแล้วสั่นบ่เล่นแล้วบ่ยิงแล้วเด้อสั่นเด้อทีมละปืนเนี่ย
ใช่ไหม
ก็ก็เห็นเล่นแต่ในคอมไม่ค่อยเห็นเล่นในโทรศัพท์เนาะ
โอ้ย
อ๋อโทรศัพท์มาเคยเล่นอยู่แต่ไม่กัดบ่ปานใด มันแนมบ่เห็นคนเนาะเท่าแล้ว
อ๋อ
มีคนอยู่ทางใต้
เจ้าแล้วโอ้ค่อยเท่ากับเจ้าอีก
แม่นบ่เจ้าเขาได้เอาเจ้าเขาได้เอา
แม่น ค่อยสามสิบห้าแล้วอ่ะ
อ๋อเป็นอ้ายค่อยเท่าใดสี่ปีนึงบ่ปานใดดอก
โอ้เรากันไล่ข่อยมาได้ดีอาย
เอ อไล่กันไล่กัน เฮ้ยมันมีคนอยู่ทาง
ใกล้ใกล้ได้แทง
สตรีมมาเนี่ย
นี้ครับไอ้
กันแล้ว
เจ้าสตรีมมาเนี่ย
บ่ได้ stream ครับ
เจ้าสตรีมมาเนี่ย
บอบอบอ
โอ้เจ้าคือว่าสตรีม
หัวเว้นอยู่สิ stream ไม่ไผเบิ่งก็เจ้าก็เฮ็ดเวียกแหล้วเนาะ มงข่อยมีคนให้
เจ้าเจียก่อยไปว่าคนต่างเจ้าเจียก่อยไป
มาซอยเนี่ยนี่มันมีคนนี่
ไปแล้วผมไป
บ่มาบ่
หลังไปเป็นตัวท่วงไปบ้าง
อุ้ยมันหลายตัวครับ
จะดาวใส่มือเห็นมั้ยไอ้วะ
ไอ้ว่าใด
ไอ้วะใส่มือเจ้าอะ
เพิ่นหันหันกลับมาชุบเพิ่นเพิ่น
เห็นแล้วไอ้ว่าสีขาวนะบ่มันดาวหนึ่งบ่
แม่น เจ็บหนักทุกตัวเลยน่ะ
ดาวม่วงใดมันยังแล่นอยู่เลยน่ะ
โอ้อะไรจะ
เจ็บไม่เจ็บ
โม่อยู่ไม่ได้ยิงคนเลยปะเนี่ย
อ๋อต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ก็มีครับแคมถนนน่ะตรงนู้นน่ะเห็นปะม่วงมากอ่ะม่วงมากอ่ะมีคนมีคน
เน้นเน้นเน้น
มันมีสามตัวเด้อมูมันตายผู้หนึ่งแล้ว
โอ้ยมึงใส่เกาะแปดนี่วะ
ให้เจ้ามีปืนไฟบ่ไล่ปืนไฟออกให้หน่อยนะ เออ
บ่มี
เฮ้ยตัวไก่ก็ตายครับ
ข่อยบ่มีเลย
หนักเลยนะตัวนั้น
ตัวไก่มันมันมันตั้งไอ้วอซุปมูมันไหม ไปยังตัวเดียว
เปิดไป
เบิดแล้วกระสุนค่อยอ่ะยิงจนเบิดแล้วเป้าไปเอากระสุนมันก่อน มันเหลือตัวเดียว บ่มีกระสุนยิงมันแล้วนี่ เฮ้ยมันตายว่ะ
เบิดตีเบิดตี
อ๋อคนละตัวคนละตัวม่วงนี้ตัวนึง
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เห็นเท่าขึ้น เป็นแบบนี้
ฮะ หุ้ย
ดีดีสลิงมาเริ่มเบา
เฮ้ย
ตื่นของ
มันสิตายแล้ว
เฮ้ย เก็บแตกเลย ไปจับ
โอ้ย ไปกับสายเจ้าไปได้เด้อ
ไปเอาปืนสลิงยิงมันไหมเจ็บตายวะ
เอาปืนสลิงยิงมาเลยบ่
เออเจ็บตายวะ
มาคือแห้งแต่ว่าปืนสลิงเจ้านี่
ตู้ตู้ตู้
โอ้ยว่าไปผิดแมงเออ
ค่อยบ่มีกระสุนปืนเอ อาร์ ไหม กระสุนค่อยเบิร์ด เพชรแนวไหนบัดนี้ฟ้าวเด้อ
เราในกล้องอะแหม
ขอเข้าเต้นก่อนไปขอเบิกก่อนว่านี่ไงได้ละสามสิบนัด
นะ
ได้ละได้ละ
มันโคบนะ
หน้าบ้านยังยังไม่ปิดเหรอ
มันบ่มีม่องม่องเติมกระสุนแม่เมื่อกี้น่ะ เว้ยเจ็บหัวเจ็บหัวเจ็บแหงเจ็บแหง เบิร์ดครับเบิร์ดครับ
เจ้าก็ตึงเดี๋ยววะ
เอาบ่ตึงดอกเจ้าว่าค่อยเล่นบ่เป็นเจ้าก็บอกว่าค่อยเก่งแต่ปากผู้ใดบอกฮะ
อุ้ย ก็หลายอ่ะ
อันนั้นไอ้ายข่อยข่อยเกี่ยว
บ่อ้ายเจ้าเว้าบ่อ้ายเจ้าคือเว้าจังซี่
โอ้ยตายวง
เสียใจว่ะ เสียใจแฮง เจ้าถอนคำเว้าเดี๋ยวนี้เลยมันมีหลายคนแล้วเว้าค่อยๆดิเขาเจ้าบอกว่าเล่นในคอมกับเล่นในคอมกับคือสีบ่เก่งคือเดียดบูเขาเจ้าว่าเอ้าเขาเจ้าเป็นนักแข่งเนาะค่อยก็เป็นคนเล่นซื่อๆ
เห็นเจ้าเล่นในโทรศัพท์ เล่น เล่นในคอม เล่นในคอมเจ้าเล่นเก่งอยู่แต่เล่นในโทรศัพท์เจ้าเล่นคีย์บอร์ดนี่ไหม
เฮ้ยเว้าจังซี่สร้างห้องกันเลยไป อ๋อจังซี่ได้จังไดเคยเห็นค่อยเล่นในโทรศัพท์แล้วบ่นะเจ้าเคยเห็นหรือบ่
โอ้ยเบิ่งตลอดอยู่
อืมเบิ่งตลอดคือคือคือซื่อคือดนเนี่ยสัน
เบิ่งตลอดอยู่
มันมีคนอยู่บ่วะ
เดี๋ยวก็มันคิดบ่ออกเนี่ย
เขาเลยเนาะคิดบ่ออก
ค่อยก็จุกบ่ได้ได้นี่วงแฮงกระดอเด้จุกบ่ได้ อุ้ย มีคนอยู่ใต้บ้าน ตัวหนึ่งเอ้าอีกตัวหนึ่งมันอยู่ใส่นี่ โอ้
ป้อมป้อม
โอ้
เจ้าคือตั้งให้ว่าเป็นนะ
เอากระตั้งไอ้วอซื่อๆเนาะ
ปกติเจ้าเล่นในโทรศัพท์บ่เก่งแบบนี้นะ มันบ่แม่นหรอกเจ้าบ่ได้เล่นในโทรศัพท์ดอกอีหลีมันบ่เสียเจ้าดอก
ในโทรศัพท์
มาเล่นในโทรศัพท์แล้วโอ้คือบอดนี่แหม่อีหลี
เพราะอันนี้คอมกับโทรศัพท์มันทุกคนเข้ากัน
เจ้าไปเบิ่งอยู่ใส่พิษซ่องหรือเปล่าโอ้ย
บ่แม่นเจ้านี่ล่ะบ่มีที่หัวแม่นแบบนี้ดอกอีหลีบ่เสียเจ้าตัวเจ้าตัวไปแล้ว
โอ้ยโทรศัพท์ค่อยกันยิงแม่นคือกันเพราะบ่แม่นว่าค่อยกับบ่เปลี่ยนเนาะค่อยก็เปลี่ยนอยู่ เจ้าก็เว้าบาปค่อยหลาย เว้าบาปกันโพด ออกมาแม่
โอ้ก็เห็นตลอดอยู่เนาะ
อ้าวญาตินะบ่เห็นบ่
เห็นได้ก็ดีบูกับเดียดบูอยู่
นี่นี่นี่อันนี้บ่อันนี้โทรศัพท์ยิงแบบนี้บ่แม่นบ่
แม่ในโทรศัพท์มันสิ
อ๋อ
ล็อกแต่หัวเข้ากับในโปรตีนเลยในในโทรศัพท์อ่ะ
โอ้ยมินกันกระดอมินกันคักเอาแดงๆครับนี่อุ้ยบ่ถือ
เจ้าตัวข่อยแล้วนี่เลย
ไปเด้อ
เจ้าเล่นในอย่างเนี้ย
อ่ะลงมาลงมาลงมามึงอ่ะโดดลงมามึงเซิร์ชกูคัก น้องเสร็จพี่แน่ๆถ้าน้องโดดลงมา มึงก็โดดมาไอ้ ดีลาปะกันนี่
เพื่อนน่ะ
เตา
จริงๆแต่หัวเจ้าตัวข่อยแล้ว
เอาอันนี้เล่นในโทรศัพท์ได้นี่หันเอา เป็นจังไดปะเนี่ย เก่งบ่เก่งบ่เอาเจ้าว่าใครเก่งบ่ไว้ขอบคุณครับขอบคุณครับผม
เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่งเก่ง
ขอบคุณครับ
เก่งที่สุดครับ